สวัสดีครับ บอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับ 002172388 นะครับหากใครกำลังจะซื้อรถยนต์ฟอร์ดนะครับและมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถโทรสอบถามไว้ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลย วันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Everest รุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับราคาขายอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับต้องบอกว่าคันนี้ทำการ wrap สีใหม่เป็นสีเขียวมัทฉะ แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วย ก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้นะครับจะหล่อจะสวยขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ รถคันนี้ครับอย่างที่บอยบอกนะครับก็คือรถ Everest Sport นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับทำการ wrap สีเขียวมัทฉะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของชุดกระจังหน้านะครับเป็นของวิกเตอร์นะครับสีดำเงา มีโลโก้ม้าสีทองแบบนี้นะครับตัว กระจังหน้าเนี่ยจะมีสติกเกอร์นะครับเล่นสติกเกอร์สีแดงน้ำเงินนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED นะครับตรงกระจังหน้านะครับ3จุด ตัวไฟเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาไฟสีขาวหรือสีเหลืองนะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าจะมีในส่วนของกล้องรอบคันมาให้ นะครับกล้อง360องศานะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ LED reflector นะครับพร้อมไฟวิ่งวันนะครับ ตรงไฟหน้าเนี่ย ตรงกระจังเนี่ยนะครับจะมีไฟตัว U สีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวไฟหน้าเองมีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีเปิดระบบไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะครับ ตัวรถนะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก LED นะครับมีระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมกับตรวจจับพื้นถนนนะครับ Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับใส่ในส่วนของชุดแต่ง Victor นะครับทำสีเขียวมัทฉะกับ ชายข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ ติดคำว่า Victor ด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะ ในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างจะมีคิ้วล้อนะครับ สีดำเงาทำเป็นรูปเฟืองแบบนี้นะ แล้วก็ ล้อแม็กกับยางก็เป็นใหม่นะครับ ปกติในล้อของเขาจะเป็น120อยู่แล้วนะครับคันนี้ก็เปลี่ยน120แต่ว่า ทำเป็น ออฟโรดหน่อยก็คือเปลี่ยนตัวยางนะครับ เป็นยางโตโย รุ่น Open Country RT นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับ ก็เพิ่มความสวยงามในส่วนของลายล้อแม็กแล้วก็ดอกยางที่เป็นแบบออฟโรดนะครับ เพิ่มเข้ามา แล้วบอกให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ว่าตัวรถจะสวยขนาดไหนนะครับ ด้านบนนะครับ wrap สติ๊กเกอร์สีดำเงานะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ติดกันสาด4ชิ้น นะครับ มือเปิดนะครับ ตัวนี้ใส่ในส่วนของข้อมือเปิดสีดำเงานะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเนี่ย จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกใช่ไหมครับ กล้องด้านข้างนะครับ ตัว blind spot นะ นี่ตัวเตือนรถมาจุดบอดนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับ มือเปิดเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ มีบันไดข้างมาให้นะครับ นี่ต้องบอกว่าใครหารถเจ็ดที่นั่งแล้วอยากแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับ นี่ ที่บอยแต่งให้แบบนี้เลยนะ ด้านท้ายนะครับ มีในส่วนของ คาดไฟท้ายนะครับ คาเยนมาด้วยนะ ติดตั้งเพิ่มให้นะครับ แล้วก็ตัวคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยจะมีไฟนะครับ จะติดในขณะที่เบรกและเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นนะครับขับปกติไม่ติดนะ งั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะโดนตำรวจเรียกนะคันนี้นะครับไม่มีติดไฟยางตา ไม่มีไฟยางตาเพิ่มทางแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับ ติดในส่วนของสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับ สี เขียวมัทฉะกับสีดำเงาเหมือนกันปลายท่อลูกค้าเลือกเป็นปลายท่อเลข8นะครับ แต่ว่าคันนี้มีพิเศษนี่ตรงนี้เราเปลี่ยนท่อด้วยนะ ท่อเป็นท่อ HKS นะครับ นี่ปลายคาร์บอนนะ นี่ต้องบอกว่าถ้าใคร อยากได้สีแบบไหน อยากแต่งแบบไหนนะครับ ที่บอยจัดให้ได้ทุกแบบนะครับ แล้วก็ราคานะครับเป็นมิตรนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่มิตรมิจฉาชีพนะเป็นมิตรแบบมิตรจริง ๆ นะครับ ราคาเราไม่แพงเวอร์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามไว้ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับย้ำให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะ ถ้า นะครับ มีรถสวยๆเท่ๆแบบนี้เดี๋ยวบอยนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ